สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ปิดเกมครับ งาน80,000นะครับ ให้สุดท้ายเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่เก็บมื้อเช้า เบิดค่าน้ำมันอยู่ผู้ละ สิบ่เกือบหมื่นอยู่บ่ครับ เพราะว่า น้ำมันมันแพง น้ำมันแพง ถือว่างานแถมครับบัดนี้ เป็นปรับให้หน้า สองไฮ่ครับ ก็ไปเก็บ แล้วต้นดูลงต้นหนึ่งแล้วก็ ไป ตัดคันแท้ครับคันแท้ มันบ่ฮอดแดน อยู่ไฮ่หนึ่งนะครับ ก็มื้อนี้จะไล่เก็บให้เบิดเลยครับไล่เก็บให้เรียบร้อยเลย ครับ สวยงาม นี่ครับ เหลืองานแถมสองไฮ่นี่ นี่เฮ็ดไฮ่นี่ครับ เฮ็ดไฮ่นี่ กั้นคันแท้ซื่อๆครับ แล้วก็ต้นนี้ปรับ มัน เพิ่นว่า มันโน่นกลาง มันโน่นนะครับแนวคนไถนี่จะไถเขานะครับ ไถเขาสุปีสุปีจนโน่น มันโน่นกลางนี่ครับบาด เดี๋ยวผมพามันไปเบิ่ง จอดรถกันครับ ผมว่าไถเขายามบ่ได้นี่มีนะครับวาง3 ปี นี่ มันจะเป็นคู่รูดยาวไปนี่เลย ไถหน้ามีแต่ไถเขาไถเขานะครับมันก็โน่นกลางครับที่นี่ พี่ถ้าข้างจะเป็นร่อง ในกล้องอาจจะบ่ชัดนะครับแต่ว่า ตัวนี้ผม แบบเฮาเบิ่งตาโดยตาเปล่านะครับมันแบบโอ้เห็นเลยเป็นคลองเลยครับ โอ้ยถอดหมวกก่อน นี่ครับ ปิดเกมครับ งาน 80,000 80,000 ทอน 1,500 80,000 ทอน 1,500 ครับ แล้วก็ปรับให้หน้าเพิ่นน้อยหนึ่ง ตัวนี้ก็ที่จริงมันจะบ่เป็นจังซี่เด้ครับ ผมถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นล่ะ มันจะบ่เป็นจังซี่อันนี้ก็มาแก้ให้มันงามนะครับ <coughs> ก็คือมาแก้ให้เพิ่นให้มันงาม <coughs> ก็เน้นคันแท้ใหญ่ครับเน้นคันแท้ใหญ่งานนี้ ก็เน้นใหญ่เนี่ยเพราะว่า เพิ่นเอาไว้เกี่ยวหญ้าให้งัวงัวเพิ่นหลาย เอาไว้เกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ <coughs> นี่ครับข้างล่าง ประมาณนี้นะครับเหลือไปล้มต้นดูอยู่หันนะครับต้นหนึ่งนี่ ต้นดู แล้วก็ไปดัดคันแท้อยู่ข้างล่างเหมือนครับ ก็เรียบร้อยครับงานนี้ ได้ให้หน้าทั้งเบิด 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ได้22ไห้ครับ22ไห้หรือว่า22บิ่งที่จริง จังสีเพิ่นก็สิเอาลงเบิดได้นี่แต่ว่าเพิ่นว่ามันหลายแล้วว่าซั่นมันบ่ทนค่าตัดครับ เบิดแต่ค่าตัดไม้นี่ ถึงตัดเผาถ่านตัดเฮ็ดไม้หน้าสามเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เอาไปเฮ็ดไม้รูปแปรรูปนะครับเป็นเพิ่นเอาไปเฮ็ดเรือนเพิ่นเบิดเงินหมื่นกว่าบาทนะครับ เบิดเงินหมื่นกว่าบาท แล้วก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ก็สิมาบอกกล่าวเจ้าที่เพิ่นนะครับเพราะว่าได้ บอกเพิ่นไว้ตอนมือมารับงานนะครับว่า มือลงก็จะเอาไก่เหล้าน้ำหวานนะครับ แล้วก็ เขา จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเพิ่นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ครับ เฮ็ดงานแบบบ่ติดขัดเลยครับนี่เจ้าที่เพิ่นดีแห้งนะครับ บ่มีหยังติดขัดเลยครับสะดวกลื่นปื๊ดนะครับเฮาได้บอกกล่าวเพิ่น แล้วก็มื้อแล้ว ก็บอกเพิ่นนะครับ บอกเพิ่นเพิ่นก็ เฮาก็มาเฮ็ดตาม ประเพณีอีกเทื่อนึง นะครับ ตัวนี้ก็เก็บไม้ซอยเจ้าของนาเพิ่นอันนี้ซอยกันซื่อๆครับมันเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละ แล้วก็แล้วนี้ บ่แน่ใจว่าสิมีต่อบ่นะครับ เดี๋ยว สิไปถามอีกเจ้าหนึ่งอยู่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะ ให้ขุดสาหรืออิหยังนี่ล่ะ เจ้างานเงินหมื่นอยู่ใต้สายไฟนี่ครับ ที่ว่าผมมาเฮ็ดเทื่อก่อนนะครับเทื่อแรกเลยที่มาเขามาเฮ็ดงานส่วนนี้ คือผมเขามาเฮ็ดงานตรงนี้นะครับ ผมไปเฮ็ดงานตรงนั้น ตรง10,500นะครับ คือ ผมไปเฮ็ดแบบป่ามันอ้อมแล้วผมคิดว่าคือสิบ่มีไผมาเห็นผมหรอก งานคือสิบ่งอกนะผมก็เลยถิ่ม มันว่าถิ่มดอกมันว่าถิ่มงานคือป๋าไว้ซะก่อนนะครับ ผมไป ก็ไปซอยงานน้อง คือรถไถคัน47นี่ มันเป็นงานขี้หิน หินแห่นะครับ เป็นหินลูกรัง ไปผมก็เลยไปซอย น้องตอนนี้ พอผมไปซอยกะ ตามธรรมเนียมนะครับเฮาก็เอื้อนเพิ่นมานำพอเพิ่นเอื้อนเฮาไปนะครับ ก็เอื้อนมาก็ผมจ้างรายวันมาเลยคือ 2,000 คือเฮ็ดบ่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ผมให้2,000เลย พอเฮาได้เว้ากันแล้วนะครับ งานตัวผมเหมา15,500ก็ ให้น้องมัน2,000นะครับ พอมือมามือแรกก็บ่มีหยังครับ มือมามือสองบาทนี่ มือสอง มามือสองนี่ครับพ่อกี้เจ้าของนาโตผมส้นตัวงาน15,000นะครับ เพิ่นว่าอยากเฮ็ดนาว่าซั่นอยากแปลงนาเพิ่นย่างเข้าไปหาผม <coughs> อยากเฮ็ดนาย่างเข้าไป ผมก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งผมก็พาเบิ่งเขตเบิ่งแดนบ่แม่นตัวนี้ครับ ตัวนี้ของน้องเพิ่นกับพ่อเฒ่าเพิ่น พอมาเบิ่งผมว่า15,000ผมว่า15,000เพิ่นก็เลยว่าขอถามลูก เบิ่งก่อนเพิ่นว่าลูกเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนะครับ ผมก็เฮ็ดงานตัวนั้นท่าบัดนี้บ่ายเพิ่นก็ย่างไปหา เพิ่นว่าเฮ็ดโลดเด้อว่าซั่น15,000แล้วตัวนี้ลุยเลยครับ ผมก็แล้วตัวนั้น แล้วมือต่อมาผมก็มาลงตัวนี้ต่อเลยนะครับ ผมก็มาลงตัวโซนเทิงๆนี่ต่อเลย ครับแล้วมาเฮ็ดปึ๊บปึ๊บเพิ่นถือใจเพิ่นว่าอู้เฮ็ดดีฝีมือเพิ่นว่า ฝีมือดีนะครับ เพิ่นได้ว่า เดี๋ยว สิถาม น้องสาวให้คือของน้องสาวเพิ่นนะครับ ของน้องสาวเพิ่นนี่มาสุดนี้ นี่สุดให้ไต่กกขามนี่ครับ มันจะมีไต่กกขามนี่เป็นอีกไห้หนึ่ง อยู่ไต่กกขามนี่ไห้หนึ่ง ถามเพิ่นก็ได้ถามให้พอดี ปีใหม่นะครับ เพิ่นมาปีใหม่พอดี มาแต่ทำงาน ปีใหม่ เพิ่นก็ได้มาเบิ่ง ผมก็ย่างลงมาเนาะก็เว้าเล่นกันกับน้องชาย ก็ได้เว้ากัน แต่กี้มันเป็นไฮ่นาน้อยๆนะครับ ก็ได้ย่างคุยกันออกมา อุ้ย มันคือหลายแท้อ้าย เพิ่นว่า เขาสิจ้างเฮาอยู่บ่ว่าซั่น ห่วย คันเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นก็ต้องจ้างแล้วว่าซั่น ก็ย่างเบิ่งตามเขตตามแดนนะครับ เบิ่งเพิ่นก็ว่าตัวนี้เอาฮอดต้นดู่ ตัวนั้นเอาฮอดหั้น แต่นี่มันสิมีโพนอยู่หั้น แล้วก็ถุงขาวๆนะครับ นั่นถุงขาวๆนี่ หม่องถุงขาวๆนะ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง นั่นครับ ถุงขาวๆนั่น ตัวนั้นคือเป็นเขตแดนนะครับ เขตแดนก็ยิงตรงมา มานี่ นี่เป็นเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้านี้มันเฮ็ดงานบ่ยาก งานมันไปเร็วอยู่ครับ ขึ้นบึ๊บบึ๊บบึ๊บไปคราวเดียว มันไปยากตัวอยู่ล่างนั่น เจ้านั่น ของพ่อเพิ่นนะครับ ของพ่อเพิ่น ตัวนั้นยาก ผมก็เลยตีเหมาใส่กันเลย ถ้าเหมาแยกนี่อยู่ประมาณเกือบ 90,000 นะครับ เกือบ 90,000 ผมตีให้ตัวล่างผมตี 50,000 เลย ตัวเทิงผมตี 30,000 กว่า ตอนนี้คือ <coughs> เจ้าของนาเทิงๆนี่เพิ่นเป็นผู้ดูแลผู้เลี้ยงผู้เฒ่านะครับ เพิ่นว่าสิเฮ็ดใส่กันเลยว่าซั่น ก็เลยเหมากัน ผมก็เลยว่า 80,000 80,000 ลาวก็อึ้งอยู่เด้ ตอนแรก ลาวก็อึ้งอยู่ ผมว่า 80,000 ลาวก็อึ้ง 80,000 ลาวก็อึ้งอยู่ หลังจากเบิ่งย่างเบิ่งเขตเบิ่งแดนกันนะครับ ย่างเบิ่งผมก็ตีราคาไปในใจนะ 80,000 ตอนแรกลาวบ่เฮ็ดเด้ครับ ลาวว่าสิเฮ็ดแต่เทิงๆก่อน ลาวมีเงินอยู่ 40,000 ลาวว่า ลาวมีเงินอยู่ 40,000 แล้วก็เพิ่นก็เลยว่า คันมันเฮ็ดเบิดนี่ คือเซ็นได้บ่ว่าซั่น เซ็นได้บ่ ผมก็เลยว่าได้ครับ เซ็นได้ เซ็นได้ครับว่าซั่น เซ็นได้อยู่ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเดือน 6 เพิ่นจั่งสิจ่าย เพิ่นว่า คือเดือน 6 ช่วงเดือน 6 นะครับ ประมาณเดือนมิถุนานี่แหละ เพิ่นจั่งสิจ่ายนะครับ เพราะว่าโบนัสเพิ่นออก เพิ่นเฮ็ดงานโรงงาน เพิ่นสิมาจ่ายอีก 40,000 นะครับ มื้อนั้นเพิ่นก็ให้มา 38,500 เพิ่นโอนให้ โอนให้วันที่ 4 มกรา เพิ่นก็โอนให้เลย ก็ลงงานพอได้เป็นค่าน้ำมันนะครับ พอได้เป็นค่าน้ำมัน <coughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เลยคุยกันไปกันมาก็อยู่กันไปก็ชอบคอกันครับ อยู่กินแบบพี่น้องเลยบาดนี้มาเฮ็ดนาอยู่นี่ อยู่กินแบบพี่น้อง มีหยังก็ซอยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยเฮ็ดแบบอยู่กันไปแบบ ผมมาอยู่จั่งซี้เฮ็ดกับข้าวลางเทื่อ ลาวหาไว้ลาวบ่ว่างเฮ็ดกินเอาเด้อ ลาวว่า ผมก็เฮ็ดกินเลยนะครับ อยากนั่นอยากนี่ก็หากินเอาเองในครัวนะครับ เฮ็ดกันอยู่แบบพี่น้องเลยบาดนี้ ครับ นี่แหละครับ ที่ว่าได้งาน 80,000 ก็ประมาณนี้แหละ ถือว่าโชคดีอยู่ครับ ปีนี้ โชคดีอยู่ ได้งานราคาใหญ่ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ว่าสิมีงานต่อไส เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ถามมาตลอดนะครับ ในราคางานตัวนี้นะครับ แล้วคนถามไถ่ว่าเหลือเท่าไหร่ ยังเท่าไหร่นะครับ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็โอเคนะครับ ก็เบิดน้ำมันอยู่พู้นละ เกือบหมื่นนี่ละ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันแพง ก็พอได้เฮ็ดไคก็จอดครับ ดีก็จอดอยู่ซื่อ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ สวัสดีครับ